ปกติจะมีคนมีรปภยืนอยู่เยอะอยู่ เขาอาจจะเปลี่ยนกินข้าว ปกติเต็มเต็มสุดก็แปดแปดคน
เรามีกี่สาขา
ฮะสองร้อยกว่าสาขา
โอ้
เออหมวดคนนี้น่ารัก นี่เขาจะไปแล้ว
ปากแดงไปหมด
คือถ้ามาไว้เนี่ยคนมันจะนั่งลำบาก
แต่ของแยกต่างหากเลยใช่ไหม
พี่ โอ้พี่ก้อยเอานี่ออก
ไปเลยรอแล้วเนี่ย
ไปเลยจ้า
รถมานี่ก็ต้องไปเลย
อันนี้ไปไปห้างโลตัสเลยเหรอ
จ้า
แล้วแถลง
หยุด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 ไปลงไปลงนั่ง
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
เปิดเปิดเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
แป๊บนึงนะพี่เป็นตำรวจนะ
ตำรวจตำรวจตำรวจนะตำรวจนะ
ตำรวจนะเดี๋ยวได้ได้ เอ้น้องนี่คือนานนะ นะ
ที่ที่
เป็นเจ้าของรถปะ
เจ้าของรถที่ไหนครับ
เจ้าของรถเก่งไหม
สีขาวอ่ะสีขาว
สีขาวอ่ะ
สีขาว
ฮะวันนี้ไปไหนมา
วันนี้ไป วันนี้ผมก็ไปทำงาน
น้องคุยตรงนะคุยตรง
เปิดแล้ว
เรื่องจริงนะคุยจริงนะ
นะ
มีทางออก
เปิดเปิดเปิดปิดจะพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปไปตับไปสองสอง คือถามหน่อยพี่ว่า
ได้ได้ได้
ไปทำนี้เพชรเกษมพี่ไปลองที่พี่ไปลอง ขอคุยก่อนขอคุยก่อนเราเป็นเจ้าของรถใช่ไหม
ครับ
เราเป็นเจ้าของรถ
ครับ
อ่าแล้วรถไปไหนวันนี้
วันนี้รถผมก็ไปหางานทำครับ
หางานทำที่ไหน
ทำอะไรน้อง
ไปทำงาน
คือในเขามีกล้อง
พูดตามตรงเลยพูดตามตรง
เอาเรื่องจริง
จะได้จะได้นะพูดตามตรงนะจะทำอะไรมา
ไปทำงานครับ
ทำงานอะไรล่ะ
ไปหางานทำ
ทำอะไรมา
ที่ไหน
ทำแถวนี้
รถเรารถเรารถเรารถที่ซื้อมา
รถซื้อมา
เราชื่ออะไร
ผมชื่อการครับ
จากประเทศไทยอ่ะ
ชื่อนี้ที่นั่น
อันนี้ที่นันที่นันแล้วรถเก่งนะรถเก่งเป็นรถใคร
รถเก่งรถ ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ
ซื้อมาตั้งนานแล้วปัจจุบันเนี่ยใช้ไหม
ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
ฮะไม่ได้ใช้วันนี้ขับไปไหนไหม
วันนี้ขับไปธุระมาครับ
ที่ไหน
ขับทำงานอยู่แถวนี้ครับ
ไม่ไม่ได้แสดงว่าไม่ไปเพชรเกษมใช่ไหม
ครับ
น้องคุณท่านอยู่นะ
นะ
คุยกับพี่เขาตรงไหม
ขับอยู่
ผิดพลาดไปแล้วหรอหรืออะไร
ผิดพลาดเลยครับ
นะ เราเป็นเจ้าของรถนะ
ครับ
แล้วรถให้ใครใช้ไหมวันนี้
วันนี้ผมใช้อยู่ครับ
ใช้คนเดียวเลยนะ
ครับ
เราใช้คนเดียว
ฮะ
กลับไปเพชรเกษมได้ไหม
ครับ
ไปเพชรเกษมด้วย
ครับ
ไปห้างบิ๊กซี
ครับ
อ่ากล้องมันก็เห็นไปห้างบิ๊กซีเข้าไปที่ร้านทอง
ครับ
อ่าแล้วไปทำอะไรตรงร้านทองอ่ะ กล้องมันก็เห็นนะร้านทองเขาก็กล้องเขาก็เห็นอยู่แล้ว
ไม่
อืมคุยกับพี่เขาไปเถอะ
เออ มามา
คุย
คุยตรงๆไป
ผมไปรองผู้กำกับผมไปรอง
ครับ
นี่รองกับตำรวจหมดทุกคนนะ
ผู้กำกับ อ่าไปทำอะไรได้มาเท่าไหร่
ครับ ได้ไม่รู้เลยครับไม่รู้
ฮะ
แล้วอยู่ไหนไว้ไหน
เรื่องเลย
ไม่รู้
ครับ
ได้เท่าไหร่เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงพูด
ของอะครับ
อ่าของอ่ะทองอ่ะได้เท่าไหร่
อืม
ไม่ได้หนักไม่ได้รู้ครับ
ไม่นับใช่ไหม
ไม่แล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
ครับ
เอาวางไว้ไหนลูก
อยู่ที่กระเป๋าครับ
อ่ามีมีปืนจริงไหมที่ถาม
อ่ะ จอดรถเลย
แอล สอง
อืม
มันจะอ้อมมาทางนี้ปะ
อันนี้ตอนนี้ยังยังไม่ลงเลย
แป๊บนึงแป๊บ
แล้ว
มองไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
นี่ทีนี้อ้อมมาไกลเลยนะ
ออกมาไกลมากแล้ว นะ ครับ ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวดูให้รอแป๊บนึงนะตอนนี้ ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวผม เดินรอบเดียวก็ขโมยทองได้แล้วเนี่ย
นี่คือครบรอบแล้วใช่ไหมนะ
ครบรอบครับเดินมารอบมาตรงนี้ก็ครบรอบพอดี ออกแล้ว อ่ะ จอดรถเลย
แอล สอง มันจะอ้อมมาทางนี้ปะ
อันนี้ตอนนี้ยังยังไม่ลงอยู่เลย
แป๊บนึงแป๊บ
แล้ว
เอาไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
รู้สึกมันอ้อมมาไกลเลยนะ
ออกมาไกลมากแล้ว ครับ ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวดูให้รอแป๊บนึงนะตอนนี้ ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวผม เดินรอบเดียวก็ขโมยทองได้เลยเนี่ย
นี่คือครบรอบเลยใช่ไหม
ครบรอบเดินมารอบมาตรงนี้ก็ครบรอบพอดี ออกแล้ว
ก็เลยเดินออกห่างเราก็เลยจับไปทีสอง ลงมาก็วิ่งไปเลยที่นี่
อืมตอนแรก
คุณลุงตัดสินใจยังไงทำไมอะไรทำให้คุณลุงแบบ
วิ่งเข้าไปหาเขา
ก็ทำตามหน้าที่ก็ทำอะไรผมไม่ไม่กลัวเลย
กลัวไหมคะ ที่วิ่งเข้าไปหาเราเรา
เราเห็นปืนไหมตอนที่วิ่งเข้าไป
แรก
ก็มันมันทุบมันอยู่ก็เลยปืนตอนแรกไปก็ไปขึ้นหลังนะผมไปเข้าด้านหลังนะ
อืม
ขาจับขามัน
ครับ
ทีนี้ขึ้นมาปืนก็ ยี่ไปใส่ทาง
แล้วกลัวไหมว่าปืนเขาจะมายิงใส่ลุงถ้าเกิดเป็น
ไม่รู้ตอนนั้นก็
แบบวินาทีที่เขาหันปืนมาแล้วเราเห็นปืนแล้วคุณลุงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับไม่กลัว
ไม่กลัวตายเลยครับตรงๆนะฮะกลัวไหม
นะ
กลัวไหม
ก็ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
ไม่เคยมีเลยครับผมเพิ่งเจอเนี่ยครับ
คุณลุงเคยฝึกมาก่อนไหมฝึกไหม
ไม่ไม่เลยเคยพอมาสิบกว่าปีไม่เห็นเดินเจอปัญหาแบบนี้เลยเนี่ยครั้งแรก
เมื่อเมื่อวานที่ตัดสินใจเข้าไปดึงขาเนี่ยต้องการให้เขาล้มหรือไงฮะ
เราดึงมาลงมาไงไม่ไม่ทำต่อไงมันจะไปกล้ากูดู
อืม
อ๋อจะหยุดหยุด
จะหยุดให้เขาเสียหลัก
พอดีคนมาก็ วิ่งออกพอดี
อืม
แค่นั้นเอง
เขาเขาพยายามจะเข้ามาหันหลังทำร้ายคุณลุงไหม
เพราะมันปืนก็มันเนี่ยแต่มันปืนอะไรผมก็ไม่รู้นะ
ไม่เขาพยายามจะเข้ามาทำร้ายหรือตีคุณลุงไหม
ไม่ไม่ครับผม
ก็หนีไป
ลงมาแล้วก็ตามผมก็วิ่งไปผมก็ตามไปไม่ทันมันเขามีปืน
แต่ตอนนั้นคุณลุงมีสติมากขนาดว่ามือนึงจับคนร้ายอีกมือนึงก็เหมือนวอเรียก
ครับวอวอจะมาเรียกเพื่อนไงอยู่ข้างบนไงพอดีวอก็หลุดมือพอดีเลย คนร้ายก็ไปผมก็ คว้าวอมาไปไม่ทัน
รู้รู้สึกว่าภูมิใจในหน้าที่ตัวเองไหมที่เราสามารถจับคนร้ายได้
ครับผมควรไปทำอยู่
อะไรนะฮะ
ไม่ผม ถ้าไม่ทำนั่นเลยโยนไปใต้ช่วยเยอะแยะมากไปทำอย่างอื่นเลยผู้พนักงานก็อยู่ข้างในนะก็มีอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจช่วย
ต้องช่วยก่อน
ภูมิใจไหมคุณลุง
ภูมิใจในตัวเอง
ใจผมที่ช่วยทั้ง พอลงมาก็วิ่งไปเลยก็ดี
คุณลุงตอนนี้สังคม สังคมชื่นชมคุณลุงเยอะเลยอยากจะพูดอะไรไหม
ขอบคุณมากครับผมตามหน้าที่
หลังจากนี้เราจะปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ต่อไปใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เกรงกลัวอะไรอีกต่อเลยใช่ไหม
มานั่นเองผมมาแทนไม่ใช่ผมทำประจำหรอกผม
มาแทนเขา
ครับถ้าว่าถ้าถ้านี่ขาผมก็มาแทนแค่นั้นเอง
แล้วจริงๆตัวเราเป็นรปภมานานแค่ไหนแล้ว
ผมทำมาตั้ง ปีห้าศูนย์แล้วครับผมแต่
ห้าศูนย์
เออตั้งบริษัทไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมคุณ ในบริษัทสุดท้ายก็นี่
แล้วมาอยู่ห้างนี้ได้กี่ปีแล้วห้างเนี้ย
มันต่อคนโฮมโปรโฮมโปรเขายุบมาพอดีเป็นของงานโฮมโปร พอเป็นช่วงโควิดนะผมก็เลยเอาของเข้าเขาเนี่ย
แล้วแล้วคนที่บ้านเห็นคลิปแล้วเขาพูดยังไงไหมคนที่บ้านเป็นห่วง
ห่วงไหม
ห่วงเขาไม่กลัวอะไรทำทำไมก็บอกไม่รู้ตอนนั้นก็ทำไปเลย ไม่คิดอะไรก็ได้ทำหน้าที่ก็ช่วยเหลือกันเลย
ไม่ได้คิดถึงตัวเองตอนนั้น
ไม่รู้ครับผม
แค่อยากจะช่วย
แค่อยากช่วย
ได้เพราะออกไป ให้ช่วยพ้นจากนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
เขารับอันตรายเพราะผู้หญิงเขาหลบอยู่ข้างในผมก็ ติดตั้งลงมาก็แค่นั้นเองครับผมก็ ลงมาก็วิ่งไปเลยวิ่งตามไม่ทันว้าวอไป แค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะขอชื่อหน่อย
ช้าช้านะ
พี่ทำไมเราถึงก่อเหตุนะคะ
เราอยากจะพูดอะไรไหมครับผม
อยากพูดอะไรหน่อยไหม
อยากขอโทษอะไรเขาไหมพี่ที่ร้านนะพี่ที่ทำให้เขาตกใจ หรือที่รปภเนี่ย
ที่เราทำลงไปนี่เพราะอะไรเราต้องการเงินไปทำอะไรครับ
ทำไมถึงทำครับ
เอาเอาเอาครับ
เราจำเป็นต้องใช้เงินขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ผู้หาอยู่บนรถจ้ะ ยังจ้ะ โอ้ย เออนี่
ทำไปนะครับจำนวนหนึ่งและวิ่งหลบหนีนะครับไปขึ้นรถยนต์นะครับส่วนตัวสีขาวขับหลบหนีไปนะครับซึ่งทางฝ่ายสืบสวนนะครับของกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้านะครับสนหลักสองและกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลได้ร่วมกันนะครับทำการสืบสวนขยายผลติดตามตัวนะครับคนร้ายรายนี้ พบว่านะครับรถยนต์ยานพาหนะคันดังกล่าวนะครับมีการขายทอดนะครับต่อเนื่องสี่ทอดด้วยกัน จนถึงตัวคนได้พักอยู่ที่ห้องเลขที่ สามสองหกทับสี่สิบเอ็ด นะครับและจากการตรวจสอบเบื้องต้นตามรูปพรรณคล้ายกับคนร้ายรายนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจจึงไปทำการตรวจสอบที่ห้องพักดังกล่าวพบตัวนะครับได้ทำการควบคุมตัวและสอบถามให้การยอมรับว่านะครับเป็นบุคคลนะครับซึ่งได้เข้ามาชิงทรัพย์ร้านทองแห่งนี้จริงนะครับได้ทำการนะครับนำเจ้าที่ตำรวจไปทำการตรวจค้นนะครับก็พบนะครับสร้อยคอทองคำจำนวนหกสิบเส้นนะครับมีเศษอยู่ประมาณสามส่วนนะครับที่ขาดอยู่นะครับพร้อมกับนะครับเครื่องแต่งกายที่เขาทำการก่อเหตุก็มีหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็เสื้อสีแดงกางเกงยีนสีดำนะครับรองเท้าผ้าใบสีดำนะครับแล้วก็คนร้ายรายนี้นะครับไม่ได้มาก่อเหตุครั้งนี้ในส่วนนี้ครั้งแรกนะครับ เขานะครับตั้งใจจะไปก่อเหตุที่บิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับเข้าไปแล้วปรากฏว่าร้านทองดังกล่าวนะครับประตูนะครับเป็นอัตโนมัติพนักงานร้านทองเห็นแล้วไหวแววเขาบอกให้ถอดหมวกกันน็อกเขาไม่ยอมถอดนะครับปรากฏว่าพนักงานไม่เปิดประตูให้นะครับคนร้ายก่อเหตุไม่ได้ ได้ขับรถวนเวียนไปถึงอ้อมน้อยสมุทรสาครเลย นะครับเพื่อหาร้านทองที่เหมาะสมในการจะเข้าก่อเหตุนะครับปรากฏว่าไม่เจออีกวนมาถึงเนี่ยครับโลตัสที่นี่นะครับก็ปรากฏว่ามาเจอสถานที่เปิดนะครับก็ทำให้สามารถก่อเหตุได้นะครับก็นำเรียนว่านะครับร้านทองซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ประสานงานในส่วนทุกที่ทุกแห่งแล้วว่า นะครับถ้าปิดประตูกลไกนะครับอัตโนมัติได้ก็ทำสองมีตัวล็อกนะครับมีซี่กรงนะครับก็ทำได้นะครับแต่ก็เป็นเรื่องความสบายใจของเจ้าของร้านสำหรับร้านนี้นะครับตำรวจก็วนเวียนมาตลอดนะครับทางบกนเก้าโดยสนหลักสองนะครับก็เพื่อความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับได้มีการป้องกันนะครับตำรวจไม่เข้าตรวจตามจุดต่างๆตามวันเวลานะครับเพื่อป้องกันระงับเหตุนะครับเมื่อมีเหตุปั๊บฝ่ายสืบสวนก็เร่งรัดโดยทันทีทันใดนะครับในใช้เวลาแปดชั่วโมงจับกุมเคสนี้ได้ก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งตำรวจทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจกันนะครับก็ก็ฝากทางร้านให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับก็สร้อยคอทองคำนะครับ
หน้าที่อะไรพี่อะไรพี่อ่ะพี่เสร็จมา
เออมา
ไม่ได้เอาไปจำหน่ายที่ไหนหรอ
ไม่ได้เอาไป เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ประกันตัวออกไปแล้วเดี๋ยวให้สัมภาษณ์อีกทีครับ ขอบคุณมากครับ
นี่บอกเจ้าของร้านทองนี่ที่เรามาในครั้งแรกหรือกี่ครั้งนะ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ร้านนี้นะ
ครับ
ที่ร้านอื่นน่ะ
ไม่มีครับ
ที่โลตัสเนี่ยนะครับ
ห
ลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้านเลยหรือไปไว้ที่ไหนไปขายของมาก่อนหรือเปล่า
เลย
ขายทองมาหรือเปล่า
กลับบ้านเลย ครับผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ สนหลักสองมากนะครับสืบสวนสนหลักสองพวกพี่ๆตำรวจทุกท่านครับขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้าไงผมประกันตัว
พวกนี้ทางนี้ใช่ไหม
ไม่กลัว กลัวเออไม่กลัวกลัวกระจกแตกกันเราก็เสียวก็ตุ้มขึ้นมา